ห้ามุมกลอง
ไอ้ก็เล่นไอ้ก็เล่นก่อนเราไปก่อน
ทำไมครับ เออ มันจ่ายพวกมันกินได้ลงไปกันเยอะ
ไม่ใช่ทางเดินทางได้ของใครเนาะ
มันมาตกเบ็ดมาเลยหมดเออ
ก้าวมาบ่อยมาก
มันว่าคนนี้ยี่สิบวันมันเคยก้าวไม่มีไม่มีวะ เนี่ยก็บล็อกมาว่า
เป็นหรอ
ตามเจ้าเจ้าคนที่พบเจ้าของสวนหรอผมดีเลย
เก็บปันปุ้ย
โอ้น้ำกันเลี้ยงเลย
คนตกได้เลยมัน
อืม
ห้าห้ามุมกลอง
ไอ้ก็เล่นไอ้ก็เล่นก่อนเราไปก่อน
ไม่ใช่พี่น้อง ไม่ไม่ใช่ครับ
ของ ของปลอมใช่ไหม
มันเป็นผมไปใช่ครับ
อ๋อไฟเช็คเหรอ
ตัว
ให้เป็นรูนะ
อืมเป็นรูอยู่นะอ๋อตีเติมแก๊สใช่ไหม
ตุยตาย
โอเคผมได้ละ
มุ่งหลังกูไม่ได้นอนดิ
เป็นมันกันทะเลครับมันเป็นของเล่นนะครับ มันมันมันไม่ใช่ของไม่ใช่ของ
เยอะก็เยอะปัดป้าหลักการเยอะแล้ว
เดี๋ยวคนเช็ค ยังไงเรื่อย
นี่รูรูเติมแก๊สอยู่นี่ครับ อ๋อรูเติมแก๊สอยู่นั่นนะ ทำความมุนเหมือนจริงเลย
มันมีไอ้นั่นอยู่กันกดกดได้ไหมอ่าครับ
โอเค อันนี้เป็น เช็คนะครับรูเติมแก๊สอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับอยู่อยู่อยู่นี่ครับ
อืม โอเคครับผม
กูจะกวนว่านักนัก
มันนักนักกับแก้วอะครับ
ไปเช็ค
ขึ้นเลยขึ้น ช่วงนี้ คนยุ่ง